สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักร้อยบนนะคะ เป็นชุดพิเศษหนึ่งและก็ชุดพิเศษสอง ในคลิปนี้จะวางด้วยกันทั้งหมดสองสูตรนะคะ ลองคำนวณสูตรดูนะคะท่านผู้ชม ในตัวสูตรนะเราจะใช้ร้อยบน บวกหน่วยล่างคูณด้วยสอง บวกสิบครั้งที่หนึ่งคูณสอง บวกสามคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกหนึ่ง เราจะเดินไปทั้งหมดให้ครบสามตัวนะคะ อ่า สองสูตรนะคะ จะมีทั้งหมดอย่างละสามตัวนะคะ หาความน่าจะเป็นสำหรับหลักร้อยนะฮะ อันนี้มีการบวกเลขสามคงที่นะ อาจารย์ก็จะวงกลมเลขสามไว้ทุกงวดเลย เป็นระยะสั้นๆนะคะท่านผู้ชม ลองมาคำนวณด้วยกันนะคะ แล้วก็ เอ่อ แคปหน้าจอไว้เนาะ ถ้าเผื่อมันเข้าเราจะได้ตามต่อนะคะ มาช่วยอาจารย์บวกด้วยนะ เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลย งวดที่ออก เก้าหกสอง เดี๋ยวนะ หาโฉนดก่อน เก้าหกสอง เก้าหกสอง เราก็ย้อนไปหนึ่งงวดนะ เราเอางวดที่ออกหกหกห้า แล้วก็ห้าเก้านะ มาคำนวณเป็นตัวสูตร คำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาที่ เก้าหกสอง ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูฝั่งซ้ายมือให้เนาะ ตัวแรกในหลักร้อยนะคะ เลขหก หน่วยล่างเลขเก้าสองเป็นสิบแปด สิบครั้งที่หนึ่ง ห้าสองเป็นสิบ แล้วก็บวกกับสามคงที่อ่ะทั้งหมดนี้ลองบวกกันดู หกกับแปดเป็นสิบสี่ สี่กับสามเป็นเจ็ด นับไปเลยนะคะ เจ็ด แปด เก้า ออก เก้า หก สอง เนี่ย งวดที่หนึ่ง ต่อไป คำนวณงวดที่สองต่อเลยนะคะ เปิดมาหน้าที่ออก เก้า หก สอง เรามาดูหลักร้อยก็คือเลขเก้านะคะ หน่วยล่างเลขศูนย์คูณสองได้ศูนย์ สิบครั้งที่หนึ่ง สี่ สองเป็นแปด แล้วก็สามคงที่ เก้า ศูนย์ แปด เป็นสิบเจ็ด เจ็ดกับสามเป็นสิบนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง ออก ศูนย์ สี่ สี่ อันนี้งวดที่สองนะคะ สามตัวนะคะระยะยาวอาจจะหลุดได้นะคะเอ่อระยะประมาณ เอ่อไม่ไม่ถึง ไม่ถึงสิบห้างวดนะคะก็น่าจะเข้าอยู่นะคะ อันนี้อยู่ในช่วงเจ็ดงวดอยู่นะคะ ประมาณสิบกว่างวดสิบเอ็ด สิบสองงวดนี่ยังได้อยู่นะคะท่านผู้ชม ต่อมาเนาะงวดที่สาม ร้อยบนนะคะ อาจารย์เปิดมาหน้าศูนย์สี่สี่ก่อนร้อยบนก็เลขศูนย์ยกมาเลย หน่วยล่างเลขสองตรงนี้ออกสามสองนะแล้วเอาสองสองเป็นสี่ สิบครั้งที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองก็เป็นสิบสี่ แล้วก็สามคงที่ศูนย์สี่สี่ก็เป็นแปดกับสามก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งสองสามออกสองสองหนึ่งนะคะ ต่อไปงวดที่สี่ ร้อยบนนะคะ งวดที่ออกสองสองหนึ่งก็เลขสองเนาะ ยกมาตั้งหน่วยล่างตรงนี้ออกสามแปดเอาแปดคูณสองเป็นสิบหกสิบครั้งที่หนึ่งสามสองเป็นหกแล้วก็สามคงที่ หกหกเป็นสิบสอง สองกับสองเป็นสี่บวกสามเป็นเจ็ดแปดเก้าออกแปดสี่สาม ค่ะสี่งวดติดนะคะแบบสามตัว เดินดีระยะสั้นนะคะ งวดที่ห้า ตรงแปดสี่สามหลักร้อยก็เลขแปดยกมาหน่วยล่างหกหนึ่งนะตรงนี้เอาหนึ่งคูณสองได้สองสิบครั้งที่หนึ่งสองสองเป็นสี่แล้วก็สามคงที่เป็นสิบนะแล้วก็เป็นสี่กับสามก็เป็นเจ็ดอ่ะ เจ็ดแปดเก้าออกแปดหกสามเห็นไหมคะท่านผู้ชมสามตัวนี้ยังเข้าอยู่นะ โอเคนะ เราก็คำนวณต่อไปเนาะของงวดที่แล้วนะคะตามนี้เลย อาจารย์เปิดมาที่หน้าออกแปดหกสามมาดูหลักร้อย เลขแปด ยกมาเลยเนาะหน่วยล่างสองหนึ่งนะเอาหนึ่งคูณสองได้สองสิบครั้งที่หนึ่งเก้าสองเป็นสิบแปดแล้วสามคงที่ บวกกันเลยสิบ หมดไปเนาะแปดกับสามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งสองสามออกสองศูนย์เก้าเห็นไหมคะระยะสั้นๆนะหกงวดรวดเลยนะที่อาจารย์คำนวณให้ตรงนี้ ทีนี้เราก็มาดูเอ่ออีก อีกงวดหนึ่งนะงวดที่เราจะใช้นะคะ งวดที่เราจะใช้จะเป็นงวดที่เจ็ดนะหกงวดรวดเนาะ งวดที่เจ็ดก็ร้อยบนเอาเลขสองนี้ยกมาเลย ห้าหนึ่งใช่ไหมข้างล่างเอาหลักหน่วยที่เป็นเลขหนึ่งคูณสองได้สองสิบครั้งที่หนึ่งสี่สองเป็นแปดแล้วก็สามคงที่ สองก็แปดเป็นสิบหมดไปคู่นี้นะแล้วสองก็สามก็ได้ห้าหกเจ็ดนะอ้าวสามตัวนี้ สำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์เชียร์หลักร้อยไปที่เลขคี่นะคะ อ่าเลขคี่ก็คือ ห้ากับเจ็ดนะ อ่าถ้าตัวชนในชุดมาตรฐานที่อาจารย์วางให้นะคะปกติมันจะเดินดีนะหลักร้อยนะในชุดมาตรฐานนะ มันได้ที่เลขห้าถ้าห้าไม่มานะคะก็จะเป็นเลขเจ็ด ตัวนี้จะเป็นสองดาวไปเลยเนาะแล้วก็เป็นเลขเจ็ด อ่าถ้า คู่ถ้าคี่หลุดนะคะก็จะเป็นแนวทางของเลขหกเพราะฉะนั้น หลักร้อยก็มีอยู่สามตัวนี้แหละห้า หก เจ็ดนะอ่ะเลขคี่ก็มีสองตัวห้ากับเจ็ดแต่เลขคู่มีตัวเดียวนะคะถ้าคี่หลุดหกก็มาได้นะคะแต่ว่าเวลาเราคำนวณในชุดมาตรฐาน เราจะได้เด่น เลขหกในหลักหน่วยนะคะหลักหน่วย อาจารย์พอจำได้ประมาณนี้แหละนะ อันนี้ก็จะ ลดหน้าจอนะคะทุกท่านได้แคปเดี๋ยวก่อนจะลดเดี๋ยวอาจารย์ขอ เชียร์ช่องนิดนึงนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Me De Channel นะก็กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะจะได้ว่ามีคนสนใจอยากชมนะคะจะได้มีแรงทำงานให้ท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ได้ชมต่อไปนะคะ เอ่อถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีคนติดตามไม่ได้มีใครชมก็ไม่รู้จะทำให้ใครดูแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเออเข้าใจตรงกันนะคะอันนี้อาจารย์จะยกตรงนี้นะคะเอ่อชุดพิเศษหนึ่งเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอนิดนึง อ่าลดลงไปเนาะอันนี้นะคะแนวทางของ อ่าชุดพิเศษหนึ่งอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูว่าอ่าสูตรไหนจะเข้านะอ่านี่อันนี้พิเศษหนึ่งนะจะเดินต่อไหมนะคะอันนี้เรามาดูพิเศษสอง อ่าแคปหน้าจอไว้เนาะ วันที่ดูตรงข้างล่างนี่ก็ได้นะสิบเจ็ดมกรานะคะหกแปดเนาะ อ่าพอสงพอสออะไรอาจเขียนผิดบ้างอะไรบ้างท่านผู้ชมก็แก้ให้แล้วกันเนาะ อ่าแต่ส่วนใหญ่อาจารย์ก็ลองเช็คดูนะคะบางครั้งอาจจะเพลินไปบ้างอะไรบ้างอ่าตามนี้แหละอันนี้เรามาดูสูตรที่สองอาจารย์ขอเบิ้ลขึ้นก่อนนะคะก่อนที่จะเปิดเปิดหน้าใหม่โอเค สูตรที่สองนะคะจะเป็นแนวทางของหลักร้อยบนชุดพิเศษสองของวันที่สิบเจ็ดมกราคม เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะตรงนี้นะคะ อ่า ไม่ทราบอ่ามันถ้ามันหลุดมันก็ต้องหลุดทั้งสองสูตรเลยถ้ามันเข้ามันอาจจะพร้อมใจกันเข้าทั้งสองสูตรนี้นะแล้วลองมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งเนาะเราก็อาจจะใช้ทั้งสามตัวเลยก็ได้นะคะ อันนี้เรามาดู อ่าชุดพิเศษสองนะเราจะใช้หน่วยล่างนะคะลดแต้มนะ แล้วก็ สลับกับ เออ ลดแต้มแล้วก็เพิ่มแต้มนะคะท่านผู้ชมพอเราลดปุ๊บแล้วเราก็เพิ่มสลับกันไปกันมาเนาะ เดี๋ยวเราจะทำสัญลักษณ์ ไว้ให้ตรงด้านหลังนะคะตรงนี้เลยเนาะต้องอ่านตรงนี้ให้เข้าใจนะคะจะใช้หน่วยล่างลดแต้ม แล้วก็เพิ่มแต้มอ่าหลังจากนั้นนะท้ายๆได้ประมาณสามงวดนะอาจารย์จะใช้เป็น สิบล่างนะคะลดแต้มเพิ่มแต้มเดี๋ยวดูตามตัวภาพนะคะ ตอนแรกเราใช้หน่วยล่างลดแต้มนะสลับกับเพิ่มแต้ม ต่อมาเราก็จะใช้ เออเป็นสิบล่างนะคะท่านผู้ชม เขียนไว้ให้หน่อยแล้วกันเนาะ สิบล่างก็เหมือนกันทำการลดแต้ม แล้วก็ ลดแล้วก็ เพิ่มแต้มเขียนไว้นี้แล้วกัน อ่า สิบล่างทำการลดแต้มเพิ่มแต้มนะคะ อันนี้ก็ง่ายดีเนาะแต่ว่าต้องอ่านคำสั่งให้เข้าใจนะคะที่อาจารย์เขียนไว้นี่นะ เดี๋ยวเวลานั้นมีภาพให้ดูก็จะอ่าเข้าใจเนาะอาจารย์รอให้แห้งนิดหนึ่งแล้วก็จะ ใส่สัญลักษณ์ตัวสูตรไว้ให้หน่อยนะคะ อ่าตามนี้เลยเนาะ มีสองเวอร์ชั่นนะคะก็คือใช้เริ่มเริ่มแรกใช้หน่วยก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์สี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้จะยาวเท่าหนึ่งเท่าตัวนะคะเมื่อสักครู่นี้เราเราทำมาทั้งหมดก็เออประมาณหกงวดเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดนะคะงวดที่เราจะใช้เป็นงวดที่เจ็ดแต่สำหรับสูตรที่กำลังจะสอนอยู่นี่นะคะเดินมาทั้งหมดสิบเอ็ดงวดรวดนะงวดที่เราจะใช้เป็นงวดที่สิบสองดูตามภาพเลยนะคะ ดูในจอนี่เลยนะคะ เอ่อสองตัวล่างนะคะออกมาที่สองหนึ่งนะเราเอาเลขหนึ่งตัวนี้นะคะยกมาเริ่มแรกเราลดก่อนนะคะตัวลบนี่เห็นไหมลบก็คือลดนะคะ หนึ่งศูนย์เก้าออกมาที่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะ อันนี้ได้เลขศูนย์นะ อ่าหลักร้อยงวดที่หนึ่งขยับขึ้นไปเป็นงวดที่สองเอ่อพอลดแล้วก็บวกนะคะตรงนี้ลบแล้วบวกเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นบวกนะ อ่า เอาหกมาเลยนะหกแล้วก็เจ็ดแปดใช่ไหมเพราะอันนี้บวกนะ หกเจ็ดแปดออกแปดหกเจ็ดนะคะได้เลขแปด นะตามนี้นะลดแล้วต่อมา เพิ่มแล้วก็ลดนะคะ ลบบวกแล้วก็ลบแปดนะต่อไปก็อ่ะ แปดเจ็ดหกนะคะหรือหกเจ็ดแปดนี่เห็นไหมลดลงมานะคะออกหกศูนย์หก อาจารย์จะไม่เขียนตรงนี้ก็ได้เนาะหรือว่าจะเขียนให้ก็ได้อ่ะลบหนึ่ง ลบหนึ่งเพราะมันจะตีกันแต่ดูสัญลักษณ์ตรงข้างข้างหลังนี่นะคะ งวดที่สามลบแล้วฮะออกหกศูนย์หกต่อไปงวดที่สี่ก็ต้องบวกใช่ไหม บวกก็คือ สี่ห้าหกนะบวกก็คือขยับไปทีละหนึ่งอย่างนี้นะคะบวกนะ สี่ห้าหกออกหกหกสองนะคะนี่ นะคะ ต่อไป งวดที่ห้านะคะ อ่า พอบวกแล้วคราวนี้เราก็ลบใช่ไหม ก็เป็นลดไปเจ็ดหกห้าลดนะคะลบหนึ่ง ลบหนึ่งโอเค เจ็ดหกห้าออกหกหกห้าหลักร้อยค่ะเลขหกอาจารย์ใส่ไปก่อน อ่าพอสัญลักษณ์ตรงนี้ ลบแล้วใช่ไหมต่อไปก็ต้องเป็นบวกนะ บวกนะเก้าแล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งใช่ไหมเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งแบบนี้นะเก้าหกสองออกเก้าหกสองนะคะ แบบนี้ ต่อไปนะ เราก็ดูงวดนี้ต่อนะคะงวดที่เจ็ด เดี๋ยวดูตรงนี้นะ เก้าศูนย์หนึ่งใช่ไหมมาเจอสูตรที่หนึ่งนะแฮชแท็กหนึ่งตรงนี้ที่อาจารย์สอนไปเมื่อสักครู่นี้แหละ มันจะมีเก้าศูนย์หนึ่งกับเจ็ดแปดเก้าอันนี้จะชนตัวเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวขยับไปนิดนึง ลดลงหน่อย อาจารย์จะเขียนตัวชนให้แล้วกัน เนี่ย อันนี้นะชนตัวเดียวนะคะช่องชน ชนอันนี้ชนที่เลขเอาติดติดเส้นเลยนะเลขเก้านี่ค่ะ ได้ตัวเดียวนะคะช่องชน เก้าศูนย์หนึ่งกับเจ็ดแปดเก้าก็ชนที่เก้า นี่ค่ะ ต่อมาอันนี้มันเป็นการบวกหนึ่งเนาะโอเค เราก็ดู เอ่อ งวดที่เจ็ดก่อนนะคะงวดที่เจ็ด ออกห้าเก้าแล้วก็ออกศูนย์ศูนย์เอาเลขศูนย์ที่เป็นหลักหน่วยล่างนะอันนี้บวกแล้วนี่ต้องลดใช่ไหมศูนย์เก้าแปดลดลงไปนะหรือแปดเก้าศูนย์ใช่ไหมอย่างเงี้ยศูนย์เก้าแปดออกศูนย์สี่สี่นะคะศูนย์สี่สี่ อ่าศูนย์สี่สี่ ตรงนี้ก็ ศูนย์หนึ่งสองนะคะชนตัวเดียวนะคะเลขศูนย์ แบบนี้เลย ต่อมานะ งวดที่แปด เลขล่างนะคะสามสองใช่ไหม อันนี้ลบใช่ไหมอันนี้ก็ต้องบวก เอาสองไปเลยนะสองสามสี่นะคะสองสามสี่ออกสองสองหนึ่งนะคะได้เลขสองนะ อันนี้ สองสามสี่อันนี้ หนึ่งสองสามอันนี้เท่ากับชนสองตัวนะชนสองสาม สองสามสี่เอาชนสองกับสาม ชนสองตัว ก็มี เลขสองนะเข้ามา ตัวเลขสองนะคะ เว้นแป๊บหนึ่งเนาะ หนึ่งสองสามวิใส่ ต่อมานะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่เก้านะคะท่านผู้ชมเราลองเทียบดูก่อน สามแปดเนาะอันนี้บวกแล้วใช่ไหมต่อไปก็ลบ เอ่อแปด ลดลดลงไปเนาะแปดเจ็ดหกนะคะก็ออกแปดสี่สาม นี่ค่ะแปดสี่สาม ยังได้อยู่นะ ตอนนี้ก็เจ็ดแปดเก้า เขาจะกลับชน ชนแปดกับเจ็ดเนาะแปดกับเจ็ด ชนสองตัวนะคะชนแปดชนเจ็ด ออกมาแปดนะ แปดสี่สามอ่า ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่สิบเลย งวดที่สิบ อันนี้อาจารย์จะย้ายนะคะจากตัวเนี้ย ตัวที่เป็นหลักหน่วยมาเป็นเปลี่ยนเป็นหลักสิบบ้างนะคะเอาหกนะคะ อันนี้ลดแล้วก็ต้องเพิ่มใช่ไหมหก หกเจ็ดแปดออกแปดหกสามอ่า ได้เลขแปดนะ แปดหกสามอันนี้ก็เจ็ดแปดเก้าก็ชนเจ็ดกับแปด ชนเจ็ดนะคะแล้วก็ชนแปด ออกมาที่แปดหกสามได้เลขแปด หนึ่งสองสามวิใส่ รู้สึกใส่เร็วๆแล้วมันจะ ดำๆเปื้อนๆนะต่อมาเนาะ งวดที่ อ่าสิบเอ็ดนะ เอาที่เป็นทาสีนะจากย้ายจากหลักหน่วยมาเป็นหลักสิบนะคะตั้งแต่งวดที่สิบ สองนะจากบวกก็เป็นลดนะลดแต้มก็เป็นสองหนึ่งศูนย์นะออกสองศูนย์เก้าเอาตัวนี้นะเลขสอง นี่ค่ะเลขสอง ตรงนี้หนึ่งสองสามแสดงว่าชนสองกับหนึ่ง อาจารย์เขียนตรงนี้ไว้ก่อนช่องชนสองกับหนึ่งเห็นไหมคะ สองหนึ่ง ออกสองศูนย์เก้า นี่แหละ ทีนี้เรามาดูงวดนี้นะคะงวดที่เราจะใช้จริงๆเลยนะคะแสดงว่าตัวเลขที่เป็นหลักร้อยเนี่ยมีความน่าเชื่อถือน่าเดินนะคะท่านผู้ชมแต่จะเป็นตัวไหนแค่นั้นแหละเหตุผลเพราะว่าตามนี้เลยเนาะเลขนะคะมันชนกันทั้งหมดสามตัวเลยนะคะ เราก็เอา เลขหลักสิบล่างนะคะที่เป็นเลขห้านะคะ มาตรงนี้ลบแล้วใช่ไหมคราวนี้ก็เพิ่ม ก็เป็นห้าหกเจ็ดนะห้าหกเจ็ดนะสูตรที่สองนะได้ห้าหกเจ็ดรอผล สูตรที่หนึ่งก็เช่นกันได้ห้าหกเจ็ดนะ อันนี้ระยะเจ็ดงวดอันนี้ระยะสิบสองงวดเพราะฉะนั้นมันชนสามตัวเลยท่านผู้ชมห้า อ่างวดนี้แปลกเลยเนาะชนถึงสามตัวเลย อาจารย์จะตัดสักหน่อยก็ตัดไม่ได้นะคะ ก็ ก็ได้ตามนี้ ถ้าใครชอบแนวทางของเลขคี่ก็อย่างที่บอกไปก็จะเป็นเลข ห้านะคะ ห้ากับหรือว่ากับเจ็ดเนี่ยเราก็จับไปบ้างแล้วนะคะห้าเนาะอันนี้ก็ชนสามตัวถ้าใครชอบเลขคี่ก็ห้ากับเจ็ดนะ ห้าหรือว่าเจ็ดอ่าสองตัวนี้แหละ ห้าหรือว่าเจ็ดนะในในแนวทางของหลักร้อยนะ เราอาจารย์ก็จัดไปให้ ถ้าห้าก็จะมีห้าเก้าหกนะ ถ้าเจ็ดก็จะจะเป็นประมาณพวก เออ เจ็ด เจ็ดหกแปดอะไรประมาณแบบนี้นะท่านผู้ชมมันก็จะ จับคนละส่วนกันเนาะถ้าเป็นจับในชุดมาตรฐานก็จะเป็นเลขห้านะคะ แล้วก็หลักสิบเราก็ได้เลขเก้าห้าเก้าหกเนาะ เก้ากับหกเป็นสิบสี่ ห้าเก้าหกใช่ไหม เดี๋ยวลองเขียนดูสิห้า ที่เราจับมาบ้างแล้วเป็นบางส่วนนะคะก็จะมี อ่า ห้าห้าเก้าหก แล้วก็ถ้าเป็นใน เดี๋ยว อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันห้า นี่แหละหลักร้อยเนาะ ห้าเก้าหกใครจะเอาถ้าเป็นหกเก้า หกกับเก้าเป็นสิบห้าก็ยังได้อยู่นะหกเก้า แล้วก็จะเป็นหามเหรอคะหกเก้าหกอะไรแบบนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้คือ เรียกว่าแบบปักหลักนะแบบปักหลัก แล้วถ้าแบบจากครบสามตัวครบสามตัวบนในชุดมาตรฐานมันจะได้ประมาณ เอ่อชุดนี้เนาะ จานเว้นหน่อยแล้วกันเจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็หก นะคะถ้าเอาเจ็ดนะ เจ็ดแปดหกอ่าเจ็ดแปดหกหรือว่าเก้าห้าเก้าหกนะคะหลักร้อยอาจารย์ดึงมาสองตัวถ้าใครชอบ เลข เลขหกเหรอ ก็จะเบิ้ลไหมหกเก้าหกหกแปดหกหกแต่ว่า มันมันน่าจะมีเลขคี่ผสมอยู่นะคะอาจารย์เล็งมาจากเลขเลขเหนือเมฆนะเหนือเมฆมันจะมี เอ่อสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเราก็เลือกเลขคี่มาแล้วกันเนาะก็เลือกแนวทางของเอ่อหลักร้อยเนี่ยค่ะ ตามนี้เลย ถ้าหลักร้อยใน ในชุดเอ่อ เขาเรียกอะไรชุดมาตรฐานนะชุดแบบห้าหลักนะท่านผู้ชมมันเดินทุกหลักเลยถ้ามันไม่หลุดนะคะก็จะเป็นแนวทางของเลขคี่อาจารย์ให้ดูนิดนึงนะคะเป็นระยะยาวนะผ่านการหลุดมาถึงสองงวดติดเลยแล้วก็กลับมาเดินดีนะคะอันนี้คือแนวทางคู่คี่นะเห็นไหมคะหลักร้อยนะ นะคะ ก็เข้ามาติดติดกันแล้วเอ่อประมาณเจ็ดงวดเนาะ งวดนี้ก็แนวทางของเลข เลขคี่นะคะห้าสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ อ่าจะเป็น ทางเลขมาตรงนี้หรือไม่นะคะ นี่หรือจะมาตัวนี้อ่ามันอาจจะไม่ใช่ทางก็ได้มันอาจจะกระโดดไปกระโดดมา ก็มีอยู่สองตัวที่น่าสนใจนะมันจะมีห้าหกเจ็ดใช่ไหมก็มีห้ากับเจ็ดถ้าเดินเนาะเนี่ยแปดงวดแล้วที่เข้ามาติดติดกัน ระยะทั้งหมดสิบแปดงวดนะคะหลุดไปสองงวดเนาะ แนวทางของคู่คี่บางครั้งหลุดไปก็กลับมาใช้ได้อีกนะบางทีก็ใช้ไม่ได้เลยนะคะคือหลุดต่อเนื่อง สามสี่ งวดติดเลยนะคะอันนี้เราก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะคะจาก ช่อง Me De Channel นะช่วยกันวิเคราะห์ตัวเลขนะคะเอาที่ท่านชอบแล้วกัน ถ้าเราจับลักษณะแบบนี้นะ มันจะมีตัวเด่นนะคะ ระยะยาวก็คือแนวทาง <coughs> เดี๋ยวแป๊บนะแนวทางของเลขหกเนาะ มันจะมีวิธีการบังคับจับอยู่นะคะก็มี โอ้ยแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะ ถ้าคนไหนจับเก่งๆนะก็อาจจะ โชคดีเนาะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีการบังคับ ร้อยบนสิบบนนะถ้าคู่นี้เขาเรียกว่าร้อยบนกับสิบบนคู่หน้านะคะ คู่หน้าอันนี้ได้เอ่อเก้ากับห้าเป็นสิบสี่แบบนี้นะคะท่านผู้ชม เอ่อมีร้อยบนสิบบนที่เป็นแต้มสี่อยู่นะคะใช้ได้นะคะเจ็ดแปดเป็นสิบห้า ก็มีนะคะแต้มห้าใช้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแปดหกนะคู่ท้าย แปดกับหกเนี่ยรวมกัน ใช้สองวิธีนี้ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่สามตัวก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเพราะมันชนถึง มันชนถึงหลายตัวด้วยกันนะเดี๋ยวอาจารย์ลองบวกดู แปดกับหกก็เป็นสิบสี่ คู่ท้ายนะคะคู่ท้ายมันจะเด่นสี่กับห้าอันนี้แต้มสี่เนาะเขียนไว้ด้านล่างนี้แล้วกันอันนี้ได้นะคะคู่ตรงเนี้ยคู่ท้ายเนี่ย ส่วนอันนี้เก้า กับหกก็เป็นสิบห้าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแบบนี้นะแล้วถ้าแต้มรวมทั้งหมดเลย แต้มรวมทั้งหมดมันจะได้เจ็ด สอง สิบสี่เป็นสิบ เจ็ดกับแปดเป็นสิบห้า ห้ากับหกก็เป็นสิบเอ็ดอันนี้แต้มหนึ่งนะคะก็ได้อยู่นะคะ แต้มมันจะชนห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งอ่าก็ได้อยู่นะ ส่วนอันนี้ห้ากับ เก้าเป็นสิบสี่นะสี่กับหกเป็นสิบ อันนี้ได้แต้มศูนย์นะแต้มศูนย์ก็ได้อยู่นะคะแล้วถ้าแต้มชนกันเยอะๆเลยนะหลายๆสูตรชนกัน อาจารย์ลองทำให้ดูประมาณ สามสี่ สูตรอะไรแบบนี้นะคะก็ชนกันที่ศูนย์ ทุกสูตรเลยอาจารย์ก็เลยเอาแต้มศูนย์ไปจับกับสูตรสามตัวอมตะตลอดชีพคัดมาให้ทั้งหมดสิบสองชุดอ่าถ้า เอฟ ซี ก็ลองไปเลือกดูนะคะ หรือใครไม่ชอบแนวทางแบบนั้นก็ไปไปดูเอ่อเขาเรียกอะไรคะ สี่ สี่ สิบหกชุดตรงนะ อาจารย์วางแบบสิบหกชุดตรงไปให้เนาะ เอ่อหลักสิบสี่ตัวหลักหน่วยสี่ตัวแล้วแล้วเราก็เอาหลักร้อยเนี่ยค่ะที่ท่านชอบถ้าใครชอบเลขคี่ก็เอาห้ากับเจ็ดไปใส่ถ้าใครชอบเลขคู่ก็เอาหกไปใส่ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาแต้มมาคัดนะคะแต้มรวมสามตัวบนนะ คัดด้วยวิธีนี้ด้วยนะคะเขียนไปให้ครบให้หมดเลยมีทั้งหมดสิบหกตัวสิบหกชุด แล้วเราก็ลองคัดเป็นเป็นแบบนี้ออกมาดูซิว่าจะได้ตัวไหนบ้างนะงวดนี้อาจารย์อาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ในการสรุป เอ่อสรุปสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งให้นะคะก็จะเขียนออกมาทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดก็เอ่อมันมีทั้งหมดสิบสี่ชุดใช่ไหม สิบสี่ชุดเดี๋ยวเราต้องฟันนะคะหลักร้อยออกมาสักตัวหนึ่งระหว่างห้ากับเจ็ดหรือเอาสองตัวก็ได้สิบสี่ กับสิบสี่ชุด ก็เป็นยี่สิบแปดชุด ยี่สิบแปดชุดเรามาทำลักษณะแบบนี้ให้ครบหมดทุกตัวเลยอันไหนไม่ได้เข้าไม่ค่อยเข้าเพื่อนก็คัดออกทิ้งไปมันก็จะเหลือประมาณน้อยชุดนะคะตอนนี้อาจารย์ยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวทำใส่เศษกระดาษแล้วเดี๋ยวจะมาเอ่อทำให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะเพราะฉะนั้น เอ่อเจ็ดแปดหกนะคะท่านผู้ชม มันมีเลขหกอยู่ซึ่งชนกับเด่นระยะยาวนะคะ เอ่อ ก็คือ เออเรียกอะไรคะ เลขหกเนาะเลขหก แต่สูตรสองสูตรนี้มันจะไม่มีแนวทางของเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม เลขศูนย์น่ะอาจจะต้องจับไว้สักชุดหนึ่งเดี๋ยวเราไปจับในเขาเรียกอะไรสิบหกชุดตรงนั่นดีกว่าเนาะอันนี้ลองดูคร่าวๆไปก่อนนะประมาณนี้ ดูซิว่าจะได้ทั้งหมดกี่ชุดในสามตัวบนเออสามตัวท้ายอะค่ะรางวัลที่หนึ่งนะ อ่ะประมาณนี้แหละ เพราะว่าถ้าเราได้เอ่อหลักร้อย หรือว่าอาจจะมีอาจจะมีเข้ามีหลุดอะไรก็แล้วแต่เลยเนาะแต่ว่าเราก็ยึดนะคะสิบหกชุดตรงก็ดีนะคะท่านผู้ชมเพราะเราจะได้ตัวตรงๆแล้วมันก็จะจับง่าย แล้วเราก็มาคัดเลือกตัวที่มัน เข้าเข้าสเปคร้อยบนสิบบนแล้วก็สิบบนหน่วยบนแล้วก็สามตัว เออแต้มรวมสามตัวบนนะ คัดออกไปแล้วน่าจะเหลือน้อยชุดเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปทำในเศษกระดาษเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ